มาดูอีกหนึ่งบรรยากาศหลังน้ำลดกันบ้างนะคะ ที่ร้านจากมอเตอร์ไซค์ค่ะ ถนนสุขยางหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้มีการรับซ่อมรถจักรยานยนต์ประชาชนก็มาใช้บริการกันอย่างไม่ขาดสาย โดยนายปกครองทองศรีอ่อนนะคะ ชาวตำบลสเตงจังหวัดยะลาก็ได้เปิดเผยว่า สถานการณ์น้ำท่วมบ้านของตนเองนั้นล่าสุดลดหมดแล้วค่ะ จากการประเมินคาดการณ์ว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนน่าจะเสียหาย แต่นำรถจักรยานยนต์ออกมาซ่อมก่อน ซึ่งรถจักรยานยนต์นะคะขนย้ายไม่ทัน พอเข้าบ้านก็ได้ยกรถออกมาที่ร้านซ่อมเลยค่ะ ไม่ได้สตาร์ทก็กังวลว่าจะเสียหาย รอช่างประเมินอีกครั้ง ส่วนรถยนต์นะคะ โชคดีที่ขนย้ายทันก็เลยไม่ได้รับความเสียหายค่ะ ทางด้านนายเลอศักดิ์วีวงศ์นะคะ หรือว่าพี่นุ้ยค่ะ เจ้าของร้านจากมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าประชาชนเริ่มนำรถจักรยานยนต์มาให้กับทางร้านซ่อม ส่วนใหญ่สตาร์ทไม่ติดสำหรับการซ่อมรถนะคะที่จมน้ำขั้นแรกทางร้านจะถ่ายน้ำมันเครื่องออก แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ดูไส้กรองผ้าเบรกแล้วก็สตาร์ทได้ค่ะ สามารถแวะมาใช้บริการได้ค่ะที่ช่างนุ้ย พร้อมให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด หก แปด แปด สอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ครับจมน้ำแล้วก็มีน้ำเข้าบ้านครับ ตอนนี้เมื่อวานก็เริ่มไปทยอยล้างล้างพื้น นะครับ แต่ก็ยังยังเข้าเข้าไปอยู่ในบ้านไม่ได้เบื้องต้นที่หลักๆก็มีมอเตอร์ไซค์ครับจมน้ำแต่อย่างอื่นก็ยกของไว้ที่สูง แล้วก็มีเครื่องซักผ้าโดนน้ำตู้เย็นโดนน้ำนิดหน่อยครับผมก็จอด ยังไม่ได้ลองสตาร์ทครับเพราะว่าจอดไว้แล้วก็น้ำมันมันจมน้ำแล้วก็ ยกไม้ช่างเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวสตาร์ทก็กลัวจะมีความเสียหายเยอะกว่านั้น
เวลาฝนหยุดแดดออกเขาก็เลยมาซ่อมกันแล้วครับผมช่วงนี้นะผมเบื้องต้นก็คือเราแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็สตาร์ทได้ครับผมอย่างนั้นทำให้เครื่องยนต์ติดก่อนเบื้องต้นครับผม ถ้าเกิดเป็นรถพวกคาบิลก็คือถ่ายน้ำมันจาก ในคาบิลออกก่อนเป็นน็อตปากแบนตัวหนึ่งแล้วก็คลายออกมาให้น้ำมันให้น้ำออกออกก่อนราคาเริ่มต้นก็มีน้ำมันเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหัวเทียนหนึ่งร้อยสามอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเป็นเว็บร้อยก็หัวเทียนร้อยเดียวอะไรอย่างนั้นครับผมมันมีหลายราคาครับผมเป็นพิเศษก็เป็นรถ automatic รุ่นที่ใช้รีโมททุกหน้าสัมผัส contact อะไรมันจะไม่สัมผัสกันทำให้มันมันมีรอยชื้นอะไรเงี้ยให้มันมันเปียกทำให้สตาร์ทยากนิดนึงตัวนั้นกดสตาร์ทไม่ติด ครับผมถ้าใช้บริการก็ร้านเปิดเก้าโมงครับผมปิดประมาณห้าโมงครึ่ง